งานศิลปะ เอ ไอ แน่นอนมันทำได้ ปัญญาประดิษฐ์เป็นเหมือนสมองของคอมพิวเตอร์ที่สามารถเรียนรู้และตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ศิลปินที่ฉลาดบางคนได้ค้นพบวิธีใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างงานศิลปะ พวกเขาป้อนข้อมูลจำนวนมากให้กับคอมพิวเตอร์ เช่นรูปภาพหรือเสียง จากนั้นคอมพิวเตอร์จะใช้ข้อมูลนั้นเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆที่แตกต่าง บางคนอาจแย้งว่าศิลปะ เอ ไอ ไม่ใช่ศิลปะจริงๆ เพราะคอมพิวเตอร์ทำทุกอย่าง คนอื่นๆเชื่อว่าในขณะที่คอมพิวเตอร์อาจทำงานหนัก แต่ศิลปินต่างหากที่เป็นผู้ตัดสินใจว่าจะใช้ข้อมูลใดและจะจัดการข้อมูลอย่างไร นอกจากนี้ผลลัพธ์ที่ได้ยังคงเป็นงานศิลปะที่สวยงามอีกด้วย สิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่งเกี่ยวกับศิลปะ เอ ไอ คือมันสามารถสร้างสิ่งที่มนุษย์อาจไม่เคยนึกถึงมาก่อน ตัวอย่างเช่น โปรแกรม เอ ไอ โปรแกรมหนึ่งจะถ่ายภาพและวิเคราะห์ โดยมองหารูปแบบและรูปร่าง จากนั้นจะปรับปรุงรูปแบบและรูปร่างเหล่านั้น เพื่อสร้างสิ่งที่เหนือจริง ศิลปะ เอ ไอ อีกประเภทหนึ่งเรียกว่า Generative Art นี่คือจุดที่คอมพิวเตอร์สร้างงานศิลปะแบบ Real Time โดยมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ตาม input ที่แตกต่างกัน มันเหมือนกับว่าศิลปะยังมีชีวิตอยู่ ตัวอย่างบางส่วนของศิลปะประเภทนี้ได้แก่ แอปที่คุณดาวน์โหลดลงในโทรศัพท์ของคุณได้ คุณใช้มันสร้างการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ โดยการขยับโทรศัพท์ของคุณไปรอบๆ แอปจะใช้เซ็นเซอร์ของโทรศัพท์เพื่อสร้างรูปแบบและสีต่างๆ ตามการเคลื่อนไหวของคุณ แต่ไม่ใช่ศิลปะนามธรรมเท่านั้นที่ เอ ไอ สามารถสร้างได้ มันยังใช้เพื่อสร้างรูปแบบศิลปะแบบดั้งเดิม เช่นภาพวาดและประติมากรรมได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น ศิลปินใช้ เอ ไอ เพื่อสร้างภาพวาดดิจิทัล จากการสแกนสมอง คอมพิวเตอร์วิเคราะห์การสแกนสมอง และใช้ข้อมูลเพื่อสร้างภาพวาดที่มีสีสัน และเป็นนามธรรม มันเหมือนการเห็นภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวของเรา และมีศิลปิน เอ ไอ ชื่อดังที่ชื่อไอดา เธอได้ชื่อตามเอดา เลิฟเลส นักคณิตศาสตร์และนักเขียนชาวอังกฤษผู้โด่งดัง จริงๆ แล้วไอดาเป็นหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้น โดยทีมวิศวกรและศิลปิน เธอมีกล้องอยู่ในดวงตา ซึ่งช่วยให้เธอมองเห็นโลกรอบตัวเธอได้ และมีแขนที่เธอใช้วาดภาพได้ ไอดาวาดภาพ portrait และผลงานนามธรรมที่น่าทึ่ง และเธอยังมีนิทรรศการของตัวเองที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดอีกด้วย ผมรู้ว่าบางคนอาจกังวลว่าศิลปะ เอ ไอ จะมาแทนที่ศิลปินที่เป็นมนุษย์ แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ ท้ายที่สุดแล้วศิลปะเป็นมากกว่าการสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม แต่เป็นการแสดงตัวตนและอารมณ์ของเรา และผมไม่คิดว่าคอมพิวเตอร์จะเข้าใจความหมายของความเป็นมนุษย์ได้อย่างแท้จริง ศิลปะ เอ ไอ เป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งที่ศิลปินใช้สร้างสิ่งที่น่าทึ่งได้ มันเหมือนการมีพู่กันหรือสีแบบใหม่ๆมาใช้ และใครจะรู้ สักวันเราอาจจะได้ร่วมมือกับ เอ ไอ เพื่อสร้างผลงานศิลปะที่น่าทึ่งกว่านี้ก็ได้ เอ ไอ มีปัญหาบางอย่างในการแสดงภาพส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์ ต้องบอกเลยว่า เอ ไอ ไม่สามารถวาดมือหรือเท้าของมนุษย์ได้อย่างถูกต้อง มันเหมือนตอนที่คุณยังเป็นเด็กและวาดนิ้วเป็นแท่งไม้ เพราะการวาดมือนั้นยากเกินไป หากคุณถามศิลปิน เอ ไอ ว่าอะไรเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นยากที่สุด พวกเขาจะพูดแบบเดียวกันเสมอ และไม่ใช่แค่ข้อจำกัดทางเทคนิคเท่านั้น ข้อผิดพลาดเกี่ยวกับมนุษย์ก็เป็นปัญหาหนึ่งเช่นกัน แล้ว เอ ไอ และมือจะไปจบลงอย่างไร มือมีความซับซ้อน มันมีนิ้วมือที่ขนาดและรูปร่างแตกต่างกัน โดยแต่ละนิ้วมือมีข้อต่อจำนวนมากที่ต้องวาดอย่างแม่นยำ เพื่อให้มือดูเป็นธรรมชาติ และคุณรู้หรือไม่ว่ารูปร่างของมืออาจทำหน้าที่ระบุตัวตนด้วยไบโอเมตริกที่เชื่อถือได้มากกว่าลักษณะของใบหน้า แม้แต่มนุษย์เองก็วาดมือที่สมจริงได้ยาก อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มือ เอ ไอ ดูไม่เป็นธรรมชาติ ก็คือการรับรู้มือของเรา เรามีความเข้าใจโดยธรรมชาติเกี่ยวกับลักษณะและรูปร่างของมือจริงๆ เพราะเหตุนี้หากมีข้อผิดพลาดเราจะรู้ได้ทันที ความคาดหวังของเราเกี่ยวกับการรับรู้ของมันบางครั้งก็ไม่สมจริง เอ ไอ ไม่ใช่ซูเปอร์แมนแห่งโลกศิลปะ มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหม่ และเราพยายามที่จะวาดมือให้มีความสมจริงมาเป็นพันๆปีแล้ว และเราก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเลย การวาดดวงตาของมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน เราคุ้นเคยกับดวงตามนุษย์มาก จนสามารถบอกได้ง่ายๆ เมื่อมีบางอย่างผิดปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นเรื่องของสัดส่วน แต่อย่ากลัวเลย ศิลปะ เอ ไอ ผู้มีความมุ่งมั่น มีกลยุทธ์บางอย่างที่ช่วยให้ศิลปะ เอ ไอ สร้างผลงานที่ดีขึ้น แม้ว่ามือจะมีความซับซ้อนก็ตาม คุณต้องรู้ว่า เอ ไอ ทำอะไรได้บ้าง และทำอะไรไม่ได้ เพื่อที่จะปรับคำแนะนำให้เหมาะสมได้ ตัวอย่างเช่น เราอาจซ่อนมือไว้ หรือให้พวกมันอยู่ด้านหลังตัวคน หรือให้มองไม่เห็นไปเลย กำหนดขีดจำกัด การไม่ทำให้มือโดดเด่นเกินไปจะทำให้งานศิลปะดีขึ้น อาจสร้างสถานการณ์ที่ตัวละครกำลังถือแก้วกาแฟ หรืออะไรบางอย่าง และอย่าลืมเทคนิคในการครอปรูปด้วย การวาดมืออาจช่วยลดปัญหาเนื้อหาที่สร้างขึ้นโดย เอ ไอ ได้ สำนักงานลิขสิทธิ์แห่งชาติแห่งหนึ่งกล่าวว่า รูปภาพที่สร้างโดยปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายลิขสิทธิ์ เนื่องจากไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่พิจารณาลิขสิทธิ์ของนิยายภาพ ภาพต้นฉบับที่มีลิขสิทธิ์ถูกมอบให้กับผู้เขียน แต่ต่อมาพบว่ารูปบางรูปในหนังสือถูกสร้างขึ้นโดยใช้ซอฟต์แวร์ เอ ไอ สำนักงานจึงได้คืนลิขสิทธิ์เดิม และออกฉบับใหม่ครอบคลุมเฉพาะตัวบท และวิธีการจัดเรียงภาพในหน้าเท่านั้น ไม่ใช่ตัวภาพเอง แล้วนี่หมายความว่าอะไร หมายความว่าเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ เช่นเรื่องราว บทภาพยนตร์ และบทความจะไม่มีลิขสิทธิ์ในบางประเทศ แต่ข่าวดีก็คือ ศิลปินที่เป็นมนุษย์ยังจดลิขสิทธิ์ภาพของตัวเองได้ ซึ่งอาจทำให้พวกมันมีคุณค่ามากขึ้น บางคนคิดว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะช่วยปกป้องความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ แต่บางคนคิดว่าเป็นข่าวร้ายสำหรับผู้สร้างเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ ซึ่งเชื่อว่าพวกเขาคิดไอเดียขึ้นมา และป้อนให้ เอ ไอ ใช้ในการสร้างภาพขึ้นมา เจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์สนับสนุนข้อเรียกร้องของพวกเขา โดยกล่าวว่ากระบวนการสร้างภาพโดยใช้ เอ ไอ นั้นไม่เหมือนกระบวนการของศิลปิน นักเขียน หรือช่างภาพที่เป็นมนุษย์ ซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ใช้สร้างภาพในนิยาย จะสร้างภาพที่แตกต่างกันสี่ภาพ โดยอิงตามข้อมูลที่มันได้รับจาก user user สามารถกำหนดรูปภาพที่ตามมาด้วยข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่กระบวนการนี้ไม่ได้ถูกควบคุมโดย user เพราะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าซอฟต์แวร์จะสร้างอะไรออกมา ในอนาคตสำนักงานลิขสิทธิ์แห่งนี้จะยังคงจดทะเบียนผลงานที่มีเนื้อหาที่ไม่สามารถป้องกันได้ ซึ่งมีการแก้ไขดัดแปลงโดยผู้แต่งที่เป็นมนุษย์ ดังนั้นหากศิลปินควบคุมเครื่องมือสร้างภาพ เอ ไอ อย่างสร้างสรรค์ ผลงานก็อาจจะมีลิขสิทธิ์ได้ เพื่อให้มีความชัดเจนขึ้นในอนาคต เราอาจต้องให้คำจำกัดความว่าที่จริงแล้วผลงานที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์หมายถึงอะไร ในความเป็นจริง เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าการตัดสินใจนี้เป็นผลดีต่อศิลปินหรือไม่ ภาพที่สร้างโดย เอ ไอ บางภาพไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยสุจริต รูปบางรูปที่พบทางออนไลน์สามารถหลอกคุณได้จริงๆ ดังนั้นคุณจะทำอย่างไรเพื่อแยกแยะภาพเหล่านี้ และแยกแยะระหว่างความเป็นจริงกับสิ่งที่แต่งขึ้น ขั้นแรกคุณต้องแน่ใจว่าได้ดูภาพอย่างละเอียดแล้ว ขยายและตรวจสอบรายละเอียด ต่อไปให้ค้นหาแหล่งที่มาของภาพ ซึ่งทำได้โดยการอ่านคอมเมนต์ หรือค้นหารูปภาพย้อนหลังกลับไป ต่อไปต้องคำนึงถึงสัดส่วนของร่างกายด้วย รูปภาพที่สร้างโดย เอ ไอ อาจมีความคลาดเคลื่อน เช่นนิ้วที่ยาวผิดปกติ หรือส่วนต่างๆของร่างกายที่ไม่สมส่วน สังเกตข้อผิดพลาดของ เอ ไอ ทั่วๆไป เช่นนิ้วเกินมา หรือกรอบแว่นที่ผิดรูป หากภาพดูสมบูรณ์แบบและดูปลอมเกินไป ภาพนั้นอาจเป็นของปลอม เอ ไอ มักจะสร้างภาพที่ perfect ไร้ที่ติ มีผิวหนังและเส้นผมที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตจริงไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป สุดท้ายให้ตรวจสอบ background วัตถุที่สร้างขึ้นหรือพื้นหลังเบลอๆ อาจเป็นสัญญาณว่ามันถูกดัดแปลง